สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนาย Paphot Busarakum ครับ มาจากคณะวิศวกรรม ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าสาขาไฟฟ้าสื่อสารครับ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ ผมนายวัชรพงษ์จิตติประเสริฐ ปัจจุบันเรียนอยู่คณะวิศวกรรม ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าสื่อสาร ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม
ครับ วันนี้เราจะมา present Senior Project ของเรานะครับ โดยโปรเจกต์ของเรานะครับ มีชื่อว่า Implementation of Smart Contract to Control IoT Device on Blockchain Network ครับ ซึ่งโปรเจกต์ของเรานะครับ จะมีคีย์สำคัญอยู่ 2 อย่างก็คือ Smart Contract แล้วก็ IoT นะครับ โดยต้องอธิบายเรื่องของ Smart Contract ก่อนนะครับ Smart Contract เนี่ยก็คือเป็นการที่เราทำการเขียนคำสั่งที่เป็นโค้ดหรือเงื่อนไข ให้ไปรันอยู่บน node ของ Blockchain หรือ Blockchain Cloud นั่นเองนะครับ ซึ่งการเขียนเนี่ยครับในโปรเจกต์ของเราจะเป็นทำบน Testnet นะครับ ซึ่งเมื่อเราทำการออกแบบ Smart Contract และเขียนไปแล้วนะครับ มันก็จะไปควบคุมกับระบบ IoT ต่อนั่นเองนะครับ
ซึ่งระบบ IoT นะครับก็จะมีเจ้าตัว Smart Meter ที่ทำการเชื่อมต่อกับเจ้าตัว Raspberry Pi ซึ่งสองตัวนี้จะทำให้เป็นอุปกรณ์ IoT นั่นเอง โดยผมจะติดเจ้าตัวรีเลย์เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งซึ่งจะทำหน้าที่ในการตัดไฟ หากเจ้าของบ้านหลังนี้ยังไม่ได้จ่ายค่าไฟก็จะทำการตัดไฟนั่นเอง
ครับทีนี้เราจะมานำเสนอระบบที่เราออกแบบนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งโดยตัวนี้นะครับ
โดยผมนะครับจะสมมติว่าตัวเองเป็นคนจากการไฟฟ้า ซึ่งผมจะใช้เจ้าคอม โดยที่มีคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เป็นทำหน้าที่เป็นคอมของการไฟฟ้านั่นเอง นะครับ โดยเราจะทำการเชื่อมต่อกับเจ้าตัว Smart Meter ไอ้ Smart Contract ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งใน Smart Contract ก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานที่ชื่อว่าฟังก์ชัน set price โดยที่มีหัวข้อสำคัญก็คือเจ้าตัว address ของ Raspberry Pi ตัวนี้ของ Smart Contract ตัวนี้ ซึ่งเป็นของบ้านของนายปาพจน์นั่นเอง ผมก็จะกรอกเข้าไปว่าอันนี้คือ address ของ นายปาพจน์นั่นเอง แล้วผมอีกสิ่งนึงที่ต้องการกรอกเข้าไปก็คือเจ้าตัว cost นั่นเอง หรือว่าค่าไฟที่นายประพจน์เนี่ยต้องเป็นคนจ่าย ซึ่งหน่วยในการจ่ายนะครับจะเป็นหน่วยโทเค็น โดยมีโทเค็นตัวนี้ชื่อว่า elect token นั่นเอง อันนี้ครับก็จะเป็นเจ้าตัว elect token นั่นเอง หลังจากกรอกเข้าไปอย่างเช่น ผมจะสมมติว่านายปาพจน์เนี่ยต้องจ่ายทั้งหมด 100 elect token ผมก็กด write เข้าไป หลังจากการที่เรากด write เนี่ยเราต้อง confirm ว่าเราต้องการจะทำ transaction นี้จริงๆ เราก็กด confirm ซึ่งการยืนยันนะครับก็จะระบบบล็อกเชนจะทำการยืนยันว่าเอ้ยเจ้าตัวนี้มีความเป็นเหตุเป็นผล มีแล้วเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับ หลังจากที่ยืนยันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเจ้าตัว Raspberry Pi ก็จะทำการอ่านค่าและปิดไฟนั่นเอง ซึ่งแสดงว่าบ้านของนายประพจน์เนี่ย ต้องจ่ายค่าไฟแล้ว
ครับทีนี้ก็จะมาเป็นตัวผมนะครับนายประพจน์ที่เมื่อรู้ว่ามีการตัดไฟที่บ้านแล้ว ก็แสดงว่าถึงเวลาที่ต้องจ่ายค่าไฟแล้วนะครับ ทีนี้ในการจ่ายค่าไฟของผมเนี่ยครับผมจะจ่ายบนแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า MetaMask นะครับ ครับ ทีนี้ในการจ่ายเนี่ยผมจะทำอยู่บนเน็ต 4G Cellular ทั่วไป ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการไฟฟ้าหรือว่าเน็ตของพวก Raspberry Pi นะครับ ครับในการจ่ายค่าไฟนะครับ ผมจะต้องเช็คก่อนว่าผมต้องจ่ายค่าไฟเท่าไหร่ ซึ่งใน Smart Contract ของเรานะครับ เราจะมีการเช็คว่า cost ที่เราต้องจ่ายก็คือฟังก์ชัน your cost นะครับ เป็นการเช็คว่าค่าไฟเนี่ยต้องจ่ายเท่าไหร่กี่ elect token ผมก็จะทำการใส่ address ของผมเข้าไป แล้วก็มาดูว่าค่าไฟต้องจ่ายเท่าไหร่ ครับนี่คือเมื่อกดแล้วมันจะขึ้นมาว่า 100 นะครับ ซึ่ง 100 เนี่ยก็คือ 100 elect token นั่นเองครับ ผมก็ดูว่าผมมีอยู่กี่ elect token นะครับ ก็จะมีอยู่ 100 elect token ทีนี้เราก็ทำการจ่ายเข้าไปนั่นเองนะครับ โดยในการจ่ายนะครับ เราจะจ่ายผ่าน Smart Contract ที่เขียนคำสั่งไว้ก็คือคำสั่ง transfer นะครับ ซึ่งในคำสั่ง transfer นะครับจะมีส่วนประกอบสำคัญ 3 อย่างก็คือ ส่วนของ from address ก็คือเป็น address ของผมนะครับ แล้วก็ to address ก็คือเป็น address ของการไฟฟ้า แล้วก็ value ก็คือจำนวนที่เราต้องจ่ายให้กับการไฟฟ้านั่นเองครับ ทีนี้ผมรู้แล้วว่าผมต้องจ่ายทั้งหมด 100 elect token เราก็ทำการกรอกเข้าไป 100 นะครับ แล้วก็ทำการ write เพื่อทำการ transaction เพื่อทำการจ่ายค่าไฟนะครับ มันก็จะขึ้นยืนยันให้ทำการยืนยัน transaction แล้วก็กดยืนยันไป ทีนี้มันก็ทำการระบบอัตโนมัติเข้าไปในระบบของ Smart Contract และ Smart Contract เนี่ยก็จะทำการรับค่าแล้วก็ทำงานบนเครือข่าย Blockchain Network อัตโนมัติ โอเคครับ นี้เราจะเห็นว่าไฟติดแล้วครับ จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง คือผมมีการป้อน input เข้าไปใน Smart Contract ของผม ทีนี้เมื่อ Smart Contract ได้รับค่าแล้วก็จะทำการยิงอัตโนมัติไปที่เพื่อทำการควบคุมคำสั่งแล้วก็อัปเดตนะครับ แล้ว Raspberry Pi ก็ทำการอัปเดตค่าจาก Smart Contract หรือทำการรับค่าจาก Smart Contract มาเพื่อคุมกับรีเลย์ที่เกิดขึ้นนะครับ จะเห็นว่าสิ่งที่เราทำบนทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการทำบน Blockchain Network นะครับ ซึ่งถือว่ามีความปลอดภัย แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการถูกโจรกรรมได้นะครับ โอเคครับ การ present ของเราในนี้ก็ขอบคุณครับ